สวัสดีครับ ในยุคที่ข้อมูลมันท่วมท้นเราอยู่ทุกวันแบบนี้เนี่ย เคยสงสัยกันไหมครับว่า ตัวเลขที่เราเห็นเห็นกันอยู่มันบอกความจริงกับเราทั้งหมด หรือเปล่า วันนี้เราจะมาหาเครื่องมือไปใช้จับโป๊ะตัวเลขเหล่านั้นกันครับ คำถามแรกที่เราต้องเคลียร์กันก่อนเลยก็คือ ไอ้เจ้าตัวเลขที่มันดูตรงไปตรงมาเนี่ย มันโกหกเราได้จริงหรอคำตอบก็คือ โอ้โห ได้แน่นอนครับ แล้วจะบอกว่ามันเกิดขึ้นบ่อยกว่าที่เราคิดเยอะเลยด้วย อ่ะ มาดูตัวอย่างสุดคลาสสิกอันนี้กันนะครับ สมมติว่ามีบริษัทแห่งหนึ่งประกาศออกมาว่าเงินเดือนเฉลี่ยของพนักงานที่นี่คือ 40,000 บาท ฟังแล้วเป็นไงครับ ดูดีเลยใช่ไหมครับ แต่พอเราไปเจาะดูข้อมูลจริงๆอะครับ กลับกลายเป็นว่าพนักงานส่วนใหญ่ได้เงินเดือนไม่ถึง 25,000 ด้วยซ้ำอ้าวแล้วเลข 40,000 มันมาจากไหนล่ะ ก็มาจากผู้จัดการคนเดียวเนี่ยแหละครับ ที่เงินเดือนสูงปรี๊ดจนดึงค่าเฉลี่ยของทุกคนให้พุ่งตามไปด้วย เห็นไหมครับ เนี่ยแหละตัวอย่างชั้นดีเลยว่าตัวเลขแค่ตัวเดียว มันไม่ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เราฟัง เพื่อที่เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของข้อมูลแบบนี้นะครับ เราจำเป็นต้องมีเครื่องมือครับ และเครื่องมือที่ว่าเนี่ยก็คือความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับโลกของสถิติศาสตร์นั่นเอง ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยนะครับ สถิติศาสตร์ก็คือศาสตร์ของการเปลี่ยนข้อมูลดิบ ที่มันอาจจะดูยุ่งเหยิง วุ่นวาย ให้กลายมาเป็นเรื่องราวที่เฮ้ยเราเข้าใจได้ มันช่วยให้เรามองเห็นรูปแบบบางอย่าง ค้นพบความเชื่อมโยง แล้วก็ตัดสินใจได้ดีขึ้น จากข้อมูลที่เรามีอยู่ครับ เอาละครับ ก่อนจะไปกันต่อ เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์พื้นฐานที่ต้องรู้กันก่อน มันก็เหมือนกับการเรียนภาษาใหม่นั่นแหละครับ พอเรารู้คำศัพท์ปุ๊บ เราก็จะเริ่มเข้าใจเรื่องราวที่ข้อมูลกำลังพยายามจะสื่อสารกับเรา ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เราจะใช้สถานการณ์เดียวเป็นตัวอย่างไปตลอดเลย นั่นก็คือการศึกษาเกี่ยวกับค่าดัชนีมวลกายหรือ BMI ของนักเรียนครับ คำแรกเลยก็คือประชากรหรือ population ครับ ในทางสถิตินะครับคำนี้ไม่ได้หมายถึงคนทั้งประเทศนะ แต่หมายถึงกลุ่มเป้าหมายทั้งหมดที่เราสนใจอยากจะศึกษา ในตัวอย่างของเราก็คือ นักเรียนมัธยมปลายทุกคนในโรงเรียนแห่งนี้นั่นเองครับ แต่ลองคิดดูสิครับ การจะไปไล่วัดค่า BMI ของนักเรียนทุกคนในโรงเรียนเนี่ย โอ้โห คงทั้งเหนื่อย ทั้งใช้เวลานานน่าดูเลยใช่ไหมล่ะครับ เพราะงี้แหละครับ เขาเลยต้องมีการเลือกสิ่งที่เรียกว่ากลุ่มตัวอย่าง หรือ sample ขึ้นมา ก็คือเราเลือกกลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่งมาเป็นตัวแทนของคนทั้งหมด ซึ่งในเคสของเราก็คือนักเรียน 50 คนที่เราไปสำรวจมานั่นเอง แล้วเราเก็บข้อมูลอะไรจากกลุ่มตัวอย่างล่ะ สิ่งนั้นเราเรียกว่าตัวแปร หรือ variable ครับ มันก็คือคุณลักษณะที่เราสนใจจะวัดผลนั่นเอง อย่างเช่น เพศ อายุ น้ำหนัก ส่วนสูง เพื่อที่เราจะเอาข้อมูลพวกนี้แหละ ไปคำนวณค่า BMI ต่อไป โอเคครับ เรามาดูกันต่อเลยว่า ไอ้ข้อมูลพวกนี้เนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ เพราะว่าแหล่งที่มาเนี่ยสำคัญมากๆเลยครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ข้อมูลที่เราใช้เนี่ยมาจาก 2 แหล่งหลักๆ ครับ คือข้อมูลปฐมภูมิ อันนี้คือเราลงมือเก็บเองเลย อย่างการไปทำแบบสำรวจ BMI ด้วยตัวเอง ซึ่งข้อดีคือจะได้ข้อมูลตรงตามที่เราต้องการเป๊ะๆเลย กับอีกแบบคือข้อมูลทุติยภูมิครับ อันนี้คือการไปเอาข้อมูลที่คนอื่นเขาเก็บไว้อยู่แล้วมาใช้ อย่างเช่นข้อมูลจากโรงพยาบาล แบบนี้อาจจะเร็วกว่า แต่ข้อมูลก็อาจจะไม่ตรงกับที่เราต้องการทั้งหมดซะทีเดียว และไม่ว่าข้อมูลจะมาจากไหนนะครับ เรายังแบ่งมาได้อีก 2 ประเภทหลักๆ ครับ ประเภทแรกคือข้อมูลเชิงปริมาณ หรือ quantitative data อันนี้คือทุกอย่างที่วัดเป็นตัวเลขได้จำง่ายๆว่า quantity ที่แปลว่าปริมาณ ส่วนอีกประเภทคือข้อมูลเชิงคุณภาพ หรือ qualitative data อันนี้จะเป็นข้อมูลเชิงบรรยายมากกว่า เช่นอาชีพในฝัน หรือเพศ ซึ่งมันบอก quality หรือคุณลักษณะนั่นเองครับ และพอเรามีข้อมูลอยู่ในมือแล้ว นักสถิติเขาเอาไปทำอะไรกันต่อได้บ้าง จริงๆ แล้วมี 2 วิธีหลักๆ เลยครับ วิธีแรกนะครับเรียกว่าสถิติเชิงพรรณนา หรือ descriptive ก็คือการสรุปข้อมูลที่เรามีอยู่ในมือจากกลุ่มตัวอย่างนั่นแหละครับ เช่นเราอาจจะบอกว่าค่า BMI เฉลี่ยของนักเรียน 50 คนกลุ่มนี้คือ 22 จบ แค่นั้นเลย ส่วนวิธีที่ 2 จะล้ำขึ้นมาหน่อย เรียกว่าสถิติเชิงอนุมาน หรือ inferential อันนี้คือการใช้ข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างเล็กๆ ของเราเนี่ยไปคาดการณ์ภาพใหญ่ของประชากรทั้งหมด เช่น เราคาดว่าค่า BMI เฉลี่ยของนักเรียนทั้งโรงเรียนเลยนะ น่าจะอยู่ระหว่าง 21 ถึง 23 เห็นความต่างไหมครับ เราใช้ข้อมูลจากกลุ่มเล็ก ไปคาดเดากลุ่มใหญ่ เอาละครับ ตอนนี้เรามีคลังคำศัพท์ใหม่ๆ กันแล้ว ทีนี้ลองกลับไปดูกันดีกว่าครับว่า มันมีวิธีไหนบ้าง ที่ข้อมูลสามารถถูกนำเสนอเพื่อทำให้เราเข้าใจผิดได้ หนึ่งในวิธีที่เบสิกแต่ก็เจอบ่อยที่สุดเลยนะครับในการบิดเบือนความจริงก็คือการเล่นกับภาพที่เราเห็นนั่นแหละครับ ลองดูกราฟแท่งอันนี้นะครับ ถ้าเรามองผ่านๆแบบเร็วๆ เนี่ย โห แท่งกราฟของปี 2561 มันสูงกว่าปี 2560 เยอะมากเลย ดูเผินๆ เหมือนรายได้จะพุ่งขึ้นมาหลายเท่าตัวเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน พอเราปรับแกนตั้งหรือแกน y ให้มันเริ่มจากศูนย์ตามหลักที่ถูกต้อง เราจะเห็นเรื่องราวจริง ๆ ครับว่า อ๋อ รายได้มันเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเอง แค่ประมาณ 4.42%เท่านั้นเองครับ อีกหนึ่งกลลวงที่ค่อนข้างแยบยลเลยนะครับ ก็คือการเล่นกับช่วงเวลาบนกราฟแบบไม่สม่ำเสมอกัน ลองสังเกตข้อมูลยอดขายในตารางนี้นะครับ มีข้อมูลของเดือนมกรากุมภาแล้วอยู่ๆก็กระโดดไปมิถุนาเลย แล้วก็ข้ามไปธันวาเลย การเว้นช่วงเวลาที่ไม่เท่ากันแบบนี้ครับ พอเอาไปพลอตกราฟเส้นนะ มันสามารถสร้างภาพลวงตาได้เลย ว่ายอดขายค่อยๆ โตขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ทั้งที่ความจริงแล้วไอ้ช่วงเดือนที่หายไปเนี่ย ยอดอาจจะตกหนักมากก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หัวใจสำคัญที่สุดของการรู้ทันข้อมูลก็คือการตั้งคำถามครับ ครั้งต่อไปที่เห็นกราฟ หรือตัวเลขอะไรพวกเนี้ยลองถามคำถามเหล่านี้ดู แกนมันเริ่มที่ศูนย์หรือเปล่า ค่าเฉลี่ยที่เห็นเนี่ยมันซ่อนค่าที่ต่างกันสุดขั้วไว้ไหม ช่วงเวลาบนกราฟมันเท่ากันตลอดหรือเปล่า แล้วกลุ่มตัวอย่างที่ไปเก็บมามันเล็กไปไหม แล้วใคร ใครเป็นคนเก็บข้อมูล แล้วเก็บไว้เพื่ออะไร และนี่ก็คือข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นะครับ การเป็นคนเท่าทันข้อมูลเนี่ยมันไม่ใช่การที่เรารู้คำตอบทุกอย่างหรอกครับ แต่มันคือการที่เรารู้จักตั้งคำถามที่ถูกต้องต่างหาก